ถ้าคุณก้มหน้าทั้งวันแบบนี้อย่าแปลกใจถ้าเริ่มปวดคอปวดหัวแล้วหงุดหงิดง่ายขึ้นรู้หรือไม่ศีรษะเราหนักเหมือนลูกโบว์ลิ่งหากก้ม สี่สิบห้าถึงหกสิบองศาน้ำหนักจะเพิ่มลงบนคอเกือบ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด กิโลเลยนะครับทำให้ระบบประสาทและหมอนรองกระดูกบริเวณคอบ่านอนกดทับตลอดเวลากล้ามเนื้อเกิดการเกร็งจนทำให้มึนหัวปวดหัวนอนหนักไม่ลึกไม่ใช่แค่ปวดคอเท่านั้นครับในที่สุดคือยกมือถือขึ้นให้ใกล้ระดับสายตามากที่สุดครับหรือทุกๆสามสิบนาทีพยายามเงยหน้าขึ้นบนคอเบาๆและที่สำคัญถ้าเริ่มมีอาการเรื้อรังควรมาตรวจแนวกระดูกคอเลยครับปวดคอปวดบ่าแล้วหงุดหงิดง่ายอาจไม่ใช่แค่นอนไม่พอนะครับกระดูกคอทับเส้นเป็นเหตุสังเกตได้ใครมีอาการแบบนี้บ่อยๆมาเช็คโครงสร้างกันดีกว่าปล่อยให้เรื้อรังจนสมองทำงานหนักไปมากกว่านี้ครับ